คุณผู้ชมคะก่อนดูคุยแซ่บโชว์
คุยแซ่บโชว์นะคะคุณผู้ชมค่ะแซ่บที่สุดอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งด้วยนะคะ
กริ๊ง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 ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นนะแม่
ฉากใหม่มันสวยไงก็อยากจะเป็นแบบแซ่บไงคุณชมพู่
เออแซ่บจริงแซ่บจริง
คุยแซ่บโชว์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์นะคะบอกเลยว่าบ่ายวันนี้แซ่บแน่นอนเพราะว่าเราจะเริ่มกันที่เรื่องที่เป็นประเด็นร้อนกันเลย
ค่ะ อ่ะเรียกได้ว่าถูกพูดกันทุกวงการเล่น Clubhouse เรื่องนี้ก็เข้าไปถูกคุยกันใน Clubhouse นะ
อ่ะก็คือเรื่องของสองพี่น้องสุดสวิงริงโก้กับคู่กรณีก็คือพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเองนะคะเป็นกรณีที่ไปออกรายการแล้วก็มีภาพภาพหนึ่งที่คุณอิมอิมเนี่ยขออนุญาตเรียกชื่อเก่านะคุณอิมเนี่ยโพสต์แล้วก็เห็นว่าเป็นหัวพญานาคแต่ว่าในรายการเนี่ยคนในรายการเขามองไม่เห็นเป็นหัวพญานาคก็เลยมีการบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปในรายการแล้วก็พูดถึงกรณีอื่นๆอืม
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อ่าแล้วก็เป็นหลายๆกรณีที่พี่หนุ่มเองแกก็ออกมาพูดในมุมของของ อันนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสคุยกับพี่หนุ่ม
จ้าจ้ะ
มีโอกาสคุยกับมดดำคือทางพี่หนุ่มเองเนี่ยคือเขาก็พูดในมุมของที่ว่าเขาเป็นพี่ชาย
อืม
ที่อยากจะเตือนน้อง
ค่ะ
นะแล้วก็ในมุมของความเป็นผู้สื่อข่าวไม่ว่าจะพูดอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องพูดอย่างชัดเจนตรงไปตรงมา
อืม ค่ะ
มันก็เลยเกิดกรณีเป็นปมดราม่าขึ้นมาก็คือพี่ชายของอิมก็มาโพสต์ต่อว่าพี่หนุ่มก็เลยกลายเป็นเรื่องเดือดใน
อืม
สองสาม วันนี้
ใช
วัน่นี้เนี่ยรายการเราก็ต้องจับมาคุย
คือพี่หนุ่มมาได้พูดในรายการไปแล้วชี้แจงไปแล้วว่าเขาก็รักน้องแล้วก็อยากให้น้องเนี่ยมีการโพสต์ลอตเตอรี่ก่อนที่จะออกดีไหมหรือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่าเขาก็เชื่อในพญานาคเหมือนกันแต่ว่าเขาเห็นเป็นอย่างอื่นแค่นั้นเองก็เป็นสิทธิ์ของใครของมันแต่ทีเนี้ยอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้พูดเลย
เนาะ ค่ะ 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 อ่า อ่านะคะ
ในฐานะที่เรารู้สึกว่าทั้งสองคนนี้เป็นพี่น้องร่วมวงการคุณผู้ชมเราอยากให้ดีกันเราอยากให้พูดถึงอธิบายในมุมของแต่ละคนเหมือนกัน
ค่ะ ใช่นะคะวันนี้เราก็เลยเชิญน้องอิมอิมมาคุยกันนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะขอบคุณข่าวจากสนุก
นะคะ
ดอท คอม ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบกับอิมอิมกันนะคะเดี๋ยวไปพบกันค่ะ
ดูคุยแซบโชว์จบแล้วละครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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  กดกระดิ่งให้โกโก้ด้วยนะครับคุณแม่ขา